Hello to all members of your soul military of Resident Evil, the Resident Evil Topic Podcast of the Silver Dagger in Resident Evil Vendetta. Answer it under picture under the line podcast. Thank you. สวัสดีครับพบกับผมแมนดาร์คมาเตอร์ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความเพลิดเพลินวันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับผมเข้าสู่การแกะรอยไขปริศนาสำนวน Resident Evil เรื่องราวของหน่วยทหารปริศนานะครับผมซึ่งเป็นผู้ช่วยของ Chris Redfield ใน Resident Evil Vendetta ว่าจริงๆแล้วหน่วยงานทหารปริศนาหน่วยนี้มีประวัติและที่มาที่ไปอย่างไร กับฉายาพวกเขาก็คือ บี เอส เอ เอ สาขาอเมริกาเหนือหน่วยพิเศษ Silver Dagger กับกระผมแมนดามาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series นั่นเอง จุดเริ่มต้นของหน่วยงานทหาร Silver Dagger พวกเขานั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากตรงไหน เรื่องราวพวกเขานั้นต้องย้อนกลับไปนะครับผมในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งซึ่งถูกเรียกกันว่า Resident Evil Vendetta นะครับผมหรือผีชีวะล้างบางเชื้อคลั่งนะครับเป็นภาพยนตร์นะครับผมที่ออกฉายในช่วงปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเป็นภาพยนตร์ที่ถูกผลิตนะครับโดย Masa Animation Planet นะครับและทาคาชิ ชิมุสุนะครับผมภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายญี่ปุ่นครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ผู้กำกับคือทาคาโนริ สุจิโมโตะนอกจากนั้นนะครับผมเรื่องราวที่เกิดขึ้นภาพยนตร์นั้นจะกล่าวถึงพ่อค้าอาวุธคนหนึ่งนะครับที่เรียกตัวเองกันว่าเกลนแอเรียสเกลนแอเรียสนั้นได้เริ่มต้นยุทธการนะครับผมการก่อการร้ายครั้งแรกที่ประเทศเม็กซิโก ตัวเขาเองนั้นได้เริ่มต้นโดยการสกัดวิจัยสังเคราะห์ไวรัสตัวหนึ่งออกมา ซึ่งถูกเรียกกันว่า A ไวรัสหรือ Animality ไวรัสและทำให้เกิดการระบาดครั้งใหญ่ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ตัวเขาเองต้องเผชิญหน้ากับ สาม ตัวเอกอย่าง Chris Redfield Leon สกอตเคนเนดีและ Rebecca Chambers และนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์ฉบับนี้ และนอกจากสามตัวละครเอกนั้นก็ยังคงมีหน่วยงานพิเศษ Silver Dagger ซึ่งเป็นผู้ช่วยของ Chris Redfield ที่เรียกเต็มๆก็คือ บี เอส เอ เอ Silver Dagger ว่าพวกเขามีประวัติที่มาที่ไปอย่างไร เราจะมาแกะรอยไขปริศนา Podcast ไปพร้อมกันเลย จุดเริ่มต้นของหน่วยงาน Silver Dagger นะครับผมเริ่มต้นขึ้นจากสิ่งที่เรียกกันว่า บี เอส เอ เอ ครับ บี เอส เอ เอ คืออะไรนะครับผม บี เอส เอ เอ ก็คือ Bioterrorism Security Assessment Alliance นะครับเป็นหน่วยงานต่อต้านการก่อการร้ายสากลนะครับก่อตั้งขึ้นครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช สองพันสาม ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรอนามัยโลกนะครับผมโดยช่วงแรกนั้นพวกเขาเป็นองค์กรที่เริ่มต้นสาขาแรกจากอเมริกาเหนือนะครับผมและต่อยอดเป็นอีก เจ็ด สาขานะครับทั่วทุกมุมโลกได้แก่ตะวันออกกลางนะครับผมแอฟริกาตะวันตกตะวันออกไกลอเมริกาเหนือแล้วก็แอฟริกาตะวันออกนะครับผมโพ้นทะเล อเมริกาใต้และยุโรปครับทั้งหมด แปด สาขา พวกเขาเองนั้นได้มีการออกต่อต้านการก่อการร้ายทั่วโลก มีสมาชิกรุ่นแรกก็คือ Chris Redfield จิลวาเลนไทน์ที่ทำงานร่วมกับไคลฟ์โอไบรอันในฐานะผู้ก่อตั้ง มีแบร์รี่เบอร์ตันเป็นที่ปรึกษา และนี่คือจุดกำเนิดของคำว่า บี เอส ไอ เอ ครับผม แล้ว Silver Dagger เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผม หน่วยงาน Silver Dagger เกิดขึ้นครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบสี่ นะครับผม ก่อตั้งขึ้นโดย Chris Redfield ครับ Chris Redfield นั้นได้มีการจัดตั้งทีมเฉพาะกิจของตัวเองขึ้นมานะครับผม โดยเหตุการณ์หลังจากภาค หก นั้น บี เอส ไอ เอ สาขาอเมริกาเหนือได้มีการจัดตั้งหน่วยงานใหม่ที่ถูกเรียกกันว่าหมาป่าสีเงิน Silver Dagger นะครับ เพื่อใช้ในการรับมือกับยุทธการการก่อการร้าย โดยเป็นทีมขนาดเล็กที่รวบรวมเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านยุทโธปกรณ์ ระบบเครื่องจักรกล ซอฟต์แวร์ นอกจากนั้นยังสามารถทำภารกิจได้รวดเร็ว ไม่จำเป็นต้องรอกองทหาร นอกจากนั้น Chris Redfield ได้มีการจัดตั้งหน่วยนี้ขึ้นมาก่อนที่จะไปเข้าร่วมกับบัวบลาคอปในฐานะที่ปรึกษาในปี สองพันสิบเจ็ด หรือ สาม ปีต่อมานั่นเอง คนแรกนะครับผมสมาชิกของหน่วยงาน Silver Dagger นะครับผมมีชื่อว่าเดเมียน เดเมียนคนนี้นะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ประจำหน่วย บี เอ เอ นะครับมีความเชี่ยวชาญด้านยุทโธปกรณ์นะครับผมได้รับการแต่งตั้งจาก Chris Redfield นั้นให้ทำหน้าที่เป็นหน่วยบุกและหน่วยสอดแนมนะครับนอกจากนั้นเอกลักษณ์ของเขาก็คือหัวทรงมอฮอคนะครับผมอารมณ์ดีเชี่ยวชาญการใช้ปืนกลทุกรูปแบบ และนี่คือสมาชิกคนที่หนึ่งครับผม สมาชิกคนที่สองนะครับผมมีชื่อว่านาเดียนะครับนาเดียคนนี้เป็นคนที่เรียกได้ว่าเชี่ยวชาญ sniper นะครับผมทำหน้าที่ในการสอดแนม recon team นอกจากนั้นนะครับผมตัวเธอเองนั้นยังเป็นคนที่บัญญัติชื่อหน่วยนี้ขึ้นมาว่า Silver Dagger นะครับเพราะในตอนแรกนะ Chris Redfield ยังไม่สามารถตั้งชื่อได้ แต่เธอบอกว่าละครเวทีมันมีชื่อชื่อนี้อยู่นะครับทำให้เธอนั้นเสนอครับผมให้กับ Chris Redfield จึงกลายเป็น Silver Dagger และตัวบทของเธอในตอนแรกนะครับผมผู้กำกับอย่างฟูคามิมาโคโตะเนี่ยบอกให้เธอเองนั้นเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความเป็นผู้หญิงมากกว่านี้ แต่ผู้กำกับตอนหลังได้เปลี่ยนนะครับให้เธอมีความพร้อมในการต่อสู้มากขึ้น และเป็นหนึ่งในมือขวาของ Chris Redfield นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับผู้ให้เสียงเธอก็คือแครีวอลเกรนนะครับคือผู้ให้เสียงของหญิงสาวคนนี้นะครับ คนที่สามนะครับหรือคนสุดท้ายของหน่วยนี้นะครับผมมีชื่อกันว่า ดี ซี ครับ ดี ซี นั้นเป็นเจ้าหน้าที่ที่ถูกเรียกได้ว่าผู้เชี่ยวชาญระบบคอมครับเหมือนแฮกเกอร์ ตัวเขาเองนั้นเนี่ยเชี่ยวชาญเครื่องยนต์กลไกทุกแบบครับหนุ่ม แล้วเขาบอกว่าถ้าในบรรดาหน่วย บี ดี เอ ทุกสาขาในโลกเนี่ยต้องมีรายชื่อของเขาติดอยู่ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องจักรกลและซอฟต์แวร์ครับผม นอกจากนั้นอาวุธของ ดี ซี เนี่ยจะเป็นประเภทปืนกลนะครับเน้นการป้องกันตัวในรูปแบบระยะประชิดถึงระยะกลาง นอกจากนั้น ดี ซี นั้นเป็นคนที่จัดหารถตัวฮัมวี่ให้กับตัว Chris Redfield จัดหาดูคาติให้กับ Leon ครับ นอกจากนั้นผู้ให้เสียงก็คืออาริฟเอสคินเซนนะครับผมเป็นคนที่ให้เสียงตัว ดี ซี นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวนะครับผมของหน่วยงานพิเศษที่ถูกเรียกกันว่า Silver Dagger นะครับว่าแต่ละคนนั้นมีประวัติและที่มาที่ไปอย่างไร ซึ่งสุดท้ายแล้วพวกเขาเองนั้นก็สามารถช่วย Chris Redfield นะครับในการทำภารกิจในการ ล้มตัวของเกลนแอเรียสร่วมกับ Leon นะครับผมและ Rebecca Chambers ผลสำเร็จ และนี่ก็คือเรื่องราวบทสรุปนะครับผมของหน่วยงานนี้ว่าแต่ละคนนั้นมีวีรกรรมอะไรกันบ้าง กับกระผมแมนดังมาเตอร์ นักสืบ Resident Evil Series ชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เกมดีมีสาระต้อง DM Channel ขอบคุณครับแมนดังมาเตอร์ นักสืบ Resident Evil Series ขอบคุณครับ